สวัสดีครับ ต่อไป จะเป็นการมาดูกระต่าย น่ารักครับผม เชิญดูได้เลยครับ เขาเป็นตัวอะไร เขามันมาจากไหน กระต่ายน้อยบูตู นี่คือ เป็นกระต่ายแสนรู้นะครับ นี่คือบาดแผลที่ได้จากการไปอยู่ใต้ท่อไอเสียรถนะครับ นี่คือตามัน นี่ปากมัน มันเป็นกระต่ายตัวผู้นะครับ มันชื่อว่าดีไล มันชื่อดีไลครับ นี่คือจานมันนะครับ ดูดิครับ ห้องก็น่าอยู่ มาทำห้องเขาเรียราด ดูดิครับห้องก็น่าอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ขี้มันไม่ขี้เหร่นะครับ แต่ดูครับโปรดสังเกตครับ นี่ครับอุปกรณ์ ขี้ครับ นี่ครับโอ้โหเดือดราดนะครับ แม้กระทั่งตะกร้าเสื้อผ้าก็ไม่เว้นนะครับ โอ้โห ทุกคนอาจจะแปลกใจนะครับว่า ในห้องนี้ มีเมล็ดอะไรเดี๋ยว เราก็ไม่ต้อง ตกใจเอะใจนะครับ ว่ามันคือ ขี้กระต่ายครับ โอ้นะครับ นี่ครับตัวการ บางคนอาจสงสัยว่า มันเป็น กระต่ายจริงหรือกระต่ายปลอมนะครับมันเป็นกระต่ายจริงครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการ ให้มันขยับตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับขยับตัวได้ นี่ครับผม นี่ครับ เราจะให้มันกินหญ้านะครับ นี่ครับ จะให้มันกินหญ้านะครับจะบาดหญ้า กินนะครับกินกินกำลังแทะ กำลังแทะนะครับ แล้วเรามาคอยดูครับผมจะให้อาหารมันกินนะครับ มาดูครับ นี่อาหารโปรดของมัน เพียงได้ยินเสียงเขย่านั้นนะครับ ดูดิครับ อาหารช่างน่ากินเหลือเกิน ดูสิครับ ดูสิครับ โอ้โห โหว่องไว ว่องไวในรอบนี้โอ้โหว่องไวเลยครับรอบนี้ เดี๋ยวนะครับ ยังครับยังยังผมไม่เทครับ ผมยังไม่เทครับ แบบ ผมแบบจะให้มันกินแบบเทก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าจานมันเล็กครับใบเล็กนิดเดียวดูดิครับ ผมต้องการให้มันกินแบบ แบบถ้วยเล็กครับ เนี่ยครับ ได้ยินเสียงครับ เนี่ยครับ